ยายสิน กินแซบครับผมตอนนี้ เขามาอยู่กลางเขาแล้วครับ เขามาอยู่กลางเขาเพิ่นตัวมา
หาเห็ดเลย
ย่างทางหาเห็ดอีกคือเขา
โอ้มีบักหลายเลยวะ
ฮะอีหลาพ่อเห็ดบ่ เดี๋ยวน้องสมพ่อเห็ดไว้บักหลาย โอ้เห็ดอีหยังคือหลายครับเที่นี่เมียวนี่ นี่ครับพี่น้องดงเห็ดก่อ โอ้โห
นั่นพ่อพ่ออีพ่อจะเหยียบอีพ่อจะเหยียบ
โอ้พ่อเหยียบแล้วโอ้ตื่นเต้นมากครับนี่
นั่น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 
นี่นี่นี่ โอ้โหบักหลายเลย
นั่น
นี่ครับดงเห็ดก่ออีหลีนี่โอ้ เบิ่งนี่คุณนะอีหลาเก็บ
เออเก็บให้นี่เก็บ
เอา เมียวนี่พี่ นี่แหละครับเขาเอิ้นว่าดงเห็ดก่อของแท้ครับ นี่น้องสมกำลังซอยเก็บอยู่ โอ้เก็บบักหลายเลยนะ นี่ครับลุงนั่นก็เริ่มเก็บอยู่นี่ครับ ดงบักใหญ่เลยดงนี่สุดยอด นี่นี่นี่ คักบ่คัก โอ้โห นี่ครับ ดงเห็ดก่ออีหลีโอ้เป็นแต่อ่อนซ่อนอีหลีว่ะคุณน่ะ โอ้โหเต็มหมดเลยนี่
เก็บเอา
เก็บเห็ดด้วยทีนี้
เก็บซอยกันให้มันแล้วเอาไว้
เก็บง่ายอยู่ดอก นะ นี่โอ้ ไหลเลยว่ะทุนนะ นี่ครับ โอ้โหที่3 4 5ดอก หนึ่งเดียวนี่ล่ะเก็บยางไว้เลยคุณนะ เก็บบ่ต้อง
คุณน้ำคุณน้ำ
ไปขายบ่เฮาแรงเฮา นั่งขายเนาะ โอ้เห็ดก่อดงเดียวคักคักแน่ครับ ดงเห็ดก่อของแท้ครับนี่
ตรงนี้ดินี่ดิ
ไหนไหน
เออมีก็จังค่อยถัดเก็บเอา
นี่ หลายเลยครับโอ้โหนี่
นั่นอยู่ใต้หันหน้านำ
เฉพาะนี่ ไหน โอ้นี่ เตะทำตัวเขาว่า
นี่พร้อมดิ
โอ้มื้อนี้เขาได้กินแกงเห็ดแล้วโอ้ยล่ะพ่อเห็ดโอ้
โหมีคนเห็น
บ่ขามันล่ะ
นี่
นี่ครับต้องเคี่ยวครับวิธีหาเห็ดเอาเห็ดต้องเคี่ยวจังซี่แหละครับ เห็ดก่อดงเดียวบักย่างหลายเลยวะ ไหนมองได้อีกไปเบิ่งกันนะไหน
นี่
โอ้พี่
นะ
นี่ครับโอ้ นี่ครับดงเห็ดก่อเขาว่า นี่
เก็บใส่เลย
เก็บใส่โอ้
เออ
เดี๋ยวอีละอย่าเพิ่มอย่าเพิ่ม
น้ำ
โอ้คือหลายแท้นี่นะอยู่ใต้ใบไม้นี่ละเชี่ยเปิดเบิ่งให้หน้าเบิ่งนี่นี่ ไหน
เสียงอายุตีนอยู่
อีหลายังเหยียบแล้วบ่
อยู่ บ่ทันได้เหยียบเลย
เออมาท่านได้เหยียบเลย
แค่ยังผ่านซื่อๆบ่ล่ะ
พี่ เต็มอาดลาดอืดลืดอยู่นี่
ไหน เนี่ย
เต็มไปหมด
โอ้ย นี่เด้อนะ
โอ้ไหลเลยวะเนี่ย เห็ดก่อ ป่าเดียวเลยครับโอ้โห คุณนะน้องสมเจ็บเอาเต็มมือเลยเต็มไม้เต็มมือเลยหอบเอาคนนะ โอ้คือหลายครับแต่ละ นี่เงี้ยมึงนี่
เอากระตามาให้แม่
นี่ของกุหลานี่กระต้าเนี่ยเอาให้เต็มตาเลยเด้อ นี่ครับของน้องสมเจ็บคนเดียวกันนี่ คุณนะ เหลืออีกบักหลายนั่นนี่ลานั่นนะ
นั่นดิ
ไหน
น้ำมันเข้าไปไม่ได้ด้วยนะ
นี่เดีย โอ้ดอกกำลังงามกำลังอันนี้เลย นะครับ นั่นกำลังเข้าไปหมุนเลย นะ
อันนี้มันเป็นเห็ดตายเบียร์บ่
เห็ดกินได้นี่ละโอ้แตกซ้ำ
นี่แม่น่ะ
เห็ดปูนเอาเดี๋ยวเดินหน้าไปเบิ้ง
เห็ดกินได้นะลูก
นี่พ่อ เวลาเชื่อเลย
เออ โอ้สุดยอดครับนี่ครับเห็ดก้อดิโอ้ หมวก หมุนป้าน้ำ ไหนมันก็น่ะ
คุณ
โอ้เห็ดดอกขาวๆนี่บ่เห็ด ที่อย่างว่าเขาเอิ้นว่าเห็ดปูนเหรอ
เห็ดหน้าขาว
อ๋อเห็ดหน้าขาว นี่ครับเห็ดหน้าขาวท่านสองดอก
สามดอก
เอาเก็บเอาละ จากดอกสามดอกเหรอ
พ่อแม่บ่รอไผเลยเด้อ ยังมาผีก็ได้บ้าง
ได้เด้อ เห็ดก้อนหรือเปล่านี่ หมดแล้วบ่ โอเคครับหมดแล้วครับเดี๋ยวไปเบิ่งข้างหน้าอีกเนาะ